สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราเปิดของ เเลกเชล กันอีกแล้วครับ เป็นของเดี๋ยวนี้มาบ่อย ของฟรีมาบ่อย <laughs> ก็ไม่อยากพูดอะไรมากก็เราเปิดกันเลยไม่ต้องสนใจอะไรหรอก ของฟรียังไงก็คุ้มครับ ใบแรก มอเตอร์แซกเกอร์นะครับ ใบที่สองนะครับ นอยเออร์ครับ บวกสามครับ เออ มันบวกสามอยู่แล้วเนาะ <laughs> คงไม่ต้องบอกว่ามันบวกสาม มาเลยครับ ใบถัดไป มาศูนย์หก ยู ซี แอล ใบแรก อุ้ย แอชลีย์โคครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะครับ โอเค ก่อนตีครับ เราขอ เอ้ย ไม่ใช่ก่อนตีสิ ก่อนเปิดต่อ <laughs> พูดผิดเลย ก่อนเปิดต่อ ผมขอตี แอชลีย์โค ขึ้นสี่ก่อน ขึ้นมา แอชลีย์โค คนแรกเลยครับ ไป ไปเลย โอ้โห แตก ไม่เป็นไรนะครับ เราได้มา มันมาฟรีอยู่แล้ว <laughs> เราไม่คิดมากนะครับ ไป ต่อครับ ตัวต่อไป มอเตอร์แซกเกอร์ครับ ขึ้นสี่ครับ ถ้าสี่ติดก็ขึ้นห้าต่อ <laughs> โอเคครับ แตกไป ไม่รู้จะบวกทำไม เดี๋ยวคลิปมันจะสั้น มาแต้มมีตั้งแปดแสนไม่เลิกใช้แล้วผมเนี่ย โอ้โห ตัวนี้เลยครับ นอยเออร์ โอ้โห แตกหมดสามตัวเลย ไม่เป็นไรครับ แต่น้อยการ์ดไปถัดไปต้องได้ดีนะครับ <laughs> มา ลุย ลุยเลยครับ ไปนี้ ไป โอ้โห แอคเกอร์ครับ เลิกเล่นแล้วด้วย แอคเกอร์เลิกเล่นแล้ว แต่ยังมีขายอยู่นะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเปิดของฟรีไปด้วยกันครับ สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ เฮ้ย จริงๆก็ไม่คิดจะมีช่วงนี้หรอกนะครับ แต่พอดีผมไปเอาเงินที่เปิดไปเติมต่อนี้มาซื้อกล่องครับ แล้วสามกล่องแล้วมันได้ top สามสิบสองใบเลยครับ เอามี เอ้ย top สามสิบ เออ ถูกแล้ว พูดถูกแล้ว ไม่ได้พูดอะไรผิดเลย <laughs> เรามาเปิดกันเลยครับ <laughs> ถือว่าเป็นของต่อต่อยอดนะครับ โอ้โห ผมกะว่าเปิดเล่นๆนะ แบบไม่อัดนะ แต่พอดีมันได้ดีครับ ก็เลยอัดซะหน่อย ไม่เสียหาย ซาบี้ลองโซ่ครับ ไปครับไป โอ้ ลุยฟิโก้ครับ top สิบครับ ขอฮิโกอิน อยากได้ ไอเปิดกล่อง diamond นี่ไม่ได้เลยฮิโกอินเนี่ย มา ใบนี้ต้องได้นะเว้ย โอ้คาซึยะครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็อันนี้จบจริงๆแล้วครับ เพราะไม่มีตังค์ซื้อกล่องแล้ว <laughs> อ่าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ